สวัสดีจ้า จอยพารวย Channel จ้า สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนจ้า สวัสดี เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่ ขอบคุณทุกๆการรับชม ขอบคุณทุกๆการติดตามจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้จอยก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนา ชุดคัดสามตัวเด่นโค้งสุดท้ายของวันที่ สิบหก เดือนแปด สองห้าหกสี่ มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมอีกตามเคยเนาะจ้ะเนาะ แต่ก่อนสิไปรับชมกะมาเบิ่งผลสรุปลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายคัดสามตัวเด่นของวันที่ สิบสอง เดือนแปด สองห้าหกสี่ กันก่อนนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้าว่าที่ผ่านมาน้องจอยให้เขาตัวใดให้หลุดตัวใดเนาะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้าลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายคัดสามตัวเด่นน้องจอยให้ไปเด่นสามตัวจ้ะก็คือเด่นหนึ่งเด่นห้าเด่นสามจ้ะมาเบิ่งผลออกนะจ๊ะเนาะผลสรุปคือศูนย์ศูนย์สี่หนึ่งสี่เก้ามาเบิ่งตัวเด่นตัวเจาะกันจ้ะน้องน้องจอยให้ไปเด่นหนึ่งนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้ะน้องจอยให้เด่นหนึ่งเด่นหนึ่งนี่ผลออกสี่หนึ่งสี่หนึ่งน้องจอยมาเข้าตัวเด่นนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้ะสี่หนึ่งล่างอยู่ในชุดสี่ตัวนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้าน้องจอยเข่าอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้าน้องจอยเข่าตัวกลับเนาะจ๊ะเนาะสี่หนึ่งน้องจอยเข่าหนึ่งสี่ตัวกลับล่างอยู่ในชุดสี่ตัวจ้าพี่น้องจ้าส่วนหนึ่งหายก็ถือว่าหลุดไปเนาะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้าศูนย์ศูนย์นี่ก็ถือว่าหลุดเนาะจ๊ะเนาะสี่เก้าในน้องจอยกับบ่มีเนาะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้านี่ก็หลุดไปจ้าส่วนเด่นหาเด่นสามตัวกันก็ถือว่าหลุดไปเนาะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้าสรุปวันที่สิบสองเดือนแปดสองห้าหกสี่น้องจอยเข้าเด่นหนึ่งแล้วก็มาเข้าหนึ่งสี่เนาะจ๊ะเนาะหนึ่งสี่น้องจอยเข้าตัวกลับล่างอยู่ในชุดสี่ตัวจ้าหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสี่นะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้าน้องจอยขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีจ้าวันที่สิบหกเดือนแปดสองห้าหกสี่ลาวพัฒนาสูตรคัดสามตัวเด่นจ้าพี่น้องจ้าแต่ก่อนสิไปรับชมกับมาฟังคำเตือนกันจักหน่อยเนาะจ้าคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำแนวทางก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าปะปนกันไปจ้ะรับชมเพื่อความบันเทิงใช้วิจารณญาณในการรับชมชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นมาเบิ่งตัวเด่นกันเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าโค้งสุดท้ายสูตรคัดสามตัวเด่นจ้ะน้องจอยมีตัวเด่นอยู่สามตัวจ้าก็คือเด่นศูนย์ส่วนตัวเจาะก็จะมีศูนย์หนึ่งศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์หก เด่นหนึ่งจ้ะ เด่นหนึ่งก็จะมี หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า เด่นสี่จ้ะเด่นสี่ ตัวเจาะก็จะมี สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก สี่แปด เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นกันเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า ตัวเน้นก็จะมีตัวเน้นเด่นเด่นศูนย์นะจ๊ะเนาะตัวเน้นเด่นศูนย์ก็สิมีศูนย์สองจ้า เด่นหนึ่งก็หนึ่งสามจ้า เด่นสี่เนาะจ๊ะเนาะเด่นสี่ก็สิมี สี่แปดจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งชุดกันเนาะจ๊ะเนาะน้องจอยก็ลืมเขียนชุดกันให้ตัวเนี้ย ชุดกัน ก็จะมีสาม สี่ เจ็ด ห้า เก้าสี่ ห้าสอง มาเบิ่ง ตัวเน้นเนาะจ๊ะเนาะตัวเน้นในชุดกันก็สิมี ห้าสองจ้าพี่น้องจ้าอย่าลืมไปกับทุกครั้งนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้าอย่าลืมไปกับทุกครั้งเด้อจ้าพี่น้องจ้ามักตัวใดชอบตัวใดก็แคปหน้าจอไว้ใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะเนาะถ้าเกิดว่ามักตามที่น้องจอยเด่นก็สามารถใส่ไปเป็นแนวทางได้จ้าถ้าเกิดว่าบ่มักตามที่น้องจอยเด่นก็สามารถเบิ่งคู่อื่นได้เนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าแนวทางก็สิมีเขามีรุดจ้ะพี่น้องจ้าปะปนกันไปชมเพื่อความบันเทิงใช้วิจารณญาณในการรับชมชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเข้ามาเลยก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องจอยเด้อจ้ะพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับน้องจอยทำคลิปวิดีโอใหม่ๆขึ้นมาสำหรับคลิปนี้น้องจอยขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า